สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคน บ่ได้มาเจอกันโดนพี่น้องคิดฮอดคือเก่า มื้อนี้มากิน ลาบเนื้อจ้า ลาบเนื้อยั่วๆจ้าเฮ็ดเอง แล้วก็จุเนื้อจ้า จุ จะแซ่บบ่พี่น้อง แซ่บผักแค่เพียจ้า เฮ็ดเองจ้า
สวัสดีครับพ่อบ้านใจกล้าครับ
มื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ ลาบเนื้อจ้าแซ่บๆคำใหญ่ๆ มาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง ลาบเนื้อ อืม ผักผัก ผักหลายครับ
สวัสดีครับพ่อบ้านใจกล้าครับ
นี่ว่าคนผู้ให้ครับ
สวัสดีอีกรอบหนึ่ง คนผู้หายมาแล้วครับ ที่หายไปโดน วันนี้ก็มีข้าวนะ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวห่อนจ้ะพี่น้อง
ฮ้อนๆมา
อืม
ใส่เลย ใส่เลยใส่เลยอันนี้ นี่เลย กับ แจ่ว
อืม
เนาะ
อืมว่าเอาเยอะใช่ไหม
ดับอืม อืม
ครับ
ทำหมกแตงอืม
อ้าวพี่ขอพี่น้อง
พี่พี่ลง
โอนว่า
อืม พี่พี่อืม พี่นี่แม่ไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่น อืม ไปอืมอืมได้หรอพี่เด้อ
น่าอยู่เสีย
อืม
น่าอยู่เสียละ
อ๋อไม่
น่าอยู่สิ
ก้อยเนื้อพี่น้อง ทำยังไง อืม โอ้ยเหี่ยจ่อย
จับจับจับพี่น้อง
บอกพริก
อืม ลืม
อืม ต้ม เฮ็ดอีก อืม ว่าสิกินร้อนๆพี่น้องเย็นเบิด
บ่เห็นโดนคิดฮอดเก่าพี่น้องเอ้ย ฮักแพงกัน
ขออภัย อ่าพี่น้องผู้ที่บ่กินดิบเด้อ
กินดิบนำเด้อจ้าเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ
เนื้อด้วยใส่หยัง ใส่กัน กับเพีย ใส่เลยพี่น้อง อืม
อยากเป็นขยานเนาะ อืม อืม
เรื่องมันผักให้พี่น้องมั้งเห็นเห็นอันนี้ผักอ่ะ อืม อันนี้ผักอ่ะ
ใบบัก
แบบกรอบ
ใบบักตุ่มจ้ะ
ตุ่มป่ะ
อืม
อืม
อืมครับน้อง ไม่กินโดน แซ่บแซ่บ
ตุ่มนะ ก้อยนะ อืม
ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจพี่น้อง
ใส่เลย พี่น้อง ซอยตอนมาไง อืม อืม
แซ่บพี่น้อง
อืม อืม คือปอบบ่พี่น้อง
มาทาเกาอยู่เนาะ อืม
อันผสม ผสมแบบแบบบ่ผสม นางผ่านไปผ่านมาป้านเจ้าของหุ่นดี
อ้าวจะมันดี
แต่ว่าบ่เข้ากล้องนำเด้อพี่น้องหุ่นดีอยู่ อืมตับน่ะ โซดูโซดู บ่ตัวนะกินโซดู
กินแล้ว
อืม โอ้ กัดเครื่องหน่วยพี่น้องเผ็ด
เผ็ดน้อง
บักพริกเอาจั่งซี้เลยบัดนี้ อืม จั่งซี้ แจ่วเพีย
อืมแซ่บคักมันกินโดนแซ่บ
จั่งซี้เลย
ครับ
อืม
เสียหน่อยคือเก่าจับน้อง
ผักกาดหินหินบ่
บ้า
บ่ อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขาเขามาให้กำลังใจเสียหน่อยจ้ะ
อืมพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว โอ้ยมาอีกแล้ว อืม
อืม ค่ะพี่น้อง
อืม เผ็ด น้องเผ็ด กินหน่วยหนึ่ง น้ำตาไหลแล้ว ตายวันนี้ เอาไหม เจ้าหนูเผ็ดไปแห้งเสียหน่อย
แซ่บพี่น้อง อืม
อืม เผ็ด อืม
อืมพี่น้อง สมซื้อข้าวเหนียวพี่น้องปุ่นเหนียวคัก แล้วก็แซ่บพี่น้อง
ลองมันดู มันหินอีหลีบ่นี่ มันหินอีหลีบ่พี่น้องลองมั้ย อืม
อ่าพี่น้องอยากกับเสียหน่อยเห็นบ่จ้า พี่น้องอยากเห็นบ่เนี่ย
ต้มแซ่บ ใส่
กับจิ้มเนาะ
อืม ใส่ อืม นัว
อืมผัดเนาะ
คือเก่าพี่น้องคือเก่า
จางให้
เก่า
เดี๋ยวลูกพี่ผมยัง แบบไม่ไม่ได้
ยาวิยา อืมอืม
ไงเป็นบ้าแล้วพี่น้องตะกี้มันน้อยๆมันบ้านมันอ่ะ
อืมเหงื่อออกอืมเผ็ด อืม
เผ็ดกับแซ่บ ตัวเข้ากัน
อันนี้เอาเออพี่เพื่อนน้อง ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเด้อ อืม
ขอบคุณคนที่อยู่เมืองนอกนำเด้อจ้ะเด้อที่เขามาติดตามเขาให้เขาเขามาเป็นกำลังใจให้เสียหน่อยจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ อืม เอาก่อนพี่น้อง
บ่ไหว เผ็ด
กินตามบ้านนอกเขาเด้อพี่น้องเขาอยู่บ้านนอก
ตุยพี่น้องตุยเข้าไปอืมตุยเข้าไป เห็นบ่อืม
อืมเผ็ดพี่น้อง
บ่ต้องอีหยังมากมายพี่น้อง
ต้องหยังมากมายกับ
แซ่บคือเก่า
เสียหน่อยกับผู้หายใหญ่พี่น้อง โอ้มีแต่ตอนมันๆพี่น้อง
แซ่บแล้ว อยากหวาน
อืม
อิ่มนะพี่น้องนะ
อิ่มจากพี่น้องมาเลย หมดเข่าโลนึง
กินบ่เบิดดอก
แซ่บ
อิ่มพี่น้องอิ่ม
โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้กะเอาไว้ซ้ำโอ้ข้าวเหนียวติดมือขอพี่น้อง <laughs> ข้าวเหนียวติดมือจ้ะพี่น้อง ถ้ามาติดมือก็บ่ว่ากินข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
<laughs> โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวคลิปหน้าซะหน่อยจะมาเฮ็ดให้เบิ่งใหม่เห็นเด้พี่น้อง
อุ่นอัวก็อุ่นอัวโพดพี่น้องอืมไปก่อนละบัดนี้
ยายเป็นบ้าละ ยายเป็นบ้าแล้วจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าเดี๋ยวสิหน่อยจะไม่เฮ็ดให้เบิ่งใหม่ว่าจะเฮ็ดเมนูอีหยังว่าจะกินอีหยังจ้ะ ขอบคุณ เอ่อ คนที่เข้ามาติดตาม คนที่เข้ามา ให้กำลังใจสิหน่อย คนที่เข้ามาคอมเมนต์นั่นนู่นนี่จ้ะพี่น้อง จักเอาน้อยก็กอครับ ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แต่สิหน่อยก็สิเฮ็ด คลิปจังซี่ตลอดไปจ้ะพี่น้องเก็บเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเก่าเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า ขอขอบคุณหลายๆจ้า
สวัสดีครับบ๊ายบาย